สวัสดีสำหรับรายการ ArenaGamer นะวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกม Minecraft นะผมวันนี้เราก็อยู่ใน lab อีกแล้วนะครับผมก็ช่วงนี้นะจะทำเป็น Minecraft ช่วง Minecraft Idea นะยาวๆเลยนะเนื่องจากไม่มีอะไรมาลงนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวงจรนะครับเป็นวงจรที่ทำ delay นะครับผม delay คืออะไร delay ก็คือ redstone ที่เนี่ยฮะสมมตินะฮะผมมี บล็อกอยู่ตรงนี้ มีปุ่มนะฮะอ่าแล้วสมมตินะครับมีประตูอ่าใช้ประตูเป็นกับตัวทดสอบน่าจะดีที่สุดนะครับ เราปกติเราอย่างนี้ใช่ไหมกดปุ๊บกด กด กด <laughs> ต่อไม่ถึงกดนะฮะมันก็จะมี delay ไหมมันจะแป๊บหนึ่งจะปิดใช่ไหมแป๊บหนึ่งปิดแป๊บหนึ่งปิดนะครับผมแต่ถ้าเกิดผมทำอย่างนี้นะฮะ ใส่เจ้านี้เข้าไปนะฮะ อ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะ delay นะกว่าจะไปถึงนู่นก็ช้านะแล้วก็ปิดด้วยช้าปิดน่าจะเท่าเดิมนะฮะ ค้างไปแล้ว อ่านะผมเนี่ย มันต้องรอ delay นะครับผมประมาณนี้หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะฮะ แบบนี้ อีกลายหนึ่ง อ่า อ่าฮะอย่างเช่นอย่างนี้ ปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไม่เข้า โอเค นี่นะเปิดไว้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ อ่ะสมมตินะฮะเนี่ยเปิดเปิดปุ๊บแล้วอยากให้แบบเปิดค้างนานๆนะเปิดนะฮะแล้วค้าง อ่ะนะเปิดปุ๊บแล้วค้างนานหน่อยนะฮะแล้วถึงจะปิดนะฮะเนี่ยเปิดปุ๊บค้างนานหน่อยแล้วก็ปิดนะฮะประมาณนี้นะถ้าสมมติปกติเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ่า นะฮะก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวงจรประมาณนี้กันนะโดยที่ไม่ต้องทำแบบนี้นะแบบนี้มันต้องเปลือง repeater เปลืองอะไรนะผมโอเคก็ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะวงจรค่อนข้างเล็กนะครับผม อ่าแล้วก็ตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะสมมติ สมมติเรามีนู่นใช่ไหมแล้วเราจะเหยียบเดินไปเหยียบปั๊บเปิดปิดนะฮะอ่า จะเข้ายังไงก็เข้าไม่ได้นะเปิด ปิดนะอ่าสมมติเอาใหม่ เดินวิ่งปิดนะสมมติเอาใหม่เลยวิ่ง ชาร์จเลยปื๊ดปืดนะฮะเกือบทันนะแต่ก็ไม่ทันนะฮะโอเคก็วิธีการตั้งค่าของเจ้าวงจรนี้นะฮะก็คือ hopper นะ item ที่อยู่ใน hopper นะตอนนี้ผมตั้งไว้สองนะสมมติผมเอามาแล้วใส่ไปอีกสองนะก็จะเป็นสี่นะผม delay มันก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะอย่างนี้ปึ๊บ อ่ะเราก็จะเดินผ่านได้สบายเฉลิวเลยนะครับผม อ่าแต่ถ้าเกิดเราลดสักอ่าไม่ใช่ อ่าเราลดไปครึ่งหนึ่งนะฮะมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะฮะก็จะลดลด ระยะเวลานะฮะอ่า ปุ๊บของอันนี้ประตูก็จะปิดเร็วขึ้นนะครับผมก็คือประมาณว่าถ้าเพิ่มก็เพิ่มก็แสดงว่าเพิ่มระยะเวลานะฮะลดก็คือลดระยะเวลาการ เกิด นะฮะปฏิกิริยาเคมีไม่ใช่ละนะครับผมก็โอเคก็วงจรก็มีแค่นี้นะโอเคนะครับสำหรับการวิธีการทำนะสำหรับวงจรนี้นะก็คือมี sticky piston หนึ่งอันนะ piston อันหนึ่งนะฮะแล้วก็มี hopper หนึ่งอัน redstone comparator หนึ่งอันนะ redstone repeater หนึ่งอัน redstone torch อันหนึ่งนะแล้วก็ redstone redstone อ่า redstone ธรรมดานะหนึ่งอันแล้วก็ block of redstone อีกหนึ่งอันนะทุกอย่างอย่างเดียวหมดนะครับผมก็เอามาเลยนะ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือบล็อกนะครับผมบล็อก อ่ะบล็อกมานะฮะจำนวนก็ควรจะมีบล็อกกันเยอะอยู่แล้วนะฮะโอเคขั้นแรกนะผมก็ให้ สมมติจะทำวงจรตรงนี้นะครับผมทำตรงนี้เลย ก็วาง sticky piston ไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็วาง เอ่อ block of redstone นะแล้วก็วาง piston อีกอันหนึ่งนะฮะให้มันแบบ เข้าหามุมนะครับเข้าหาบล็อกนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็วาง hopper นะครับวิธีวาง hopper นะให้วางอ่ะสมมติวางวางบล็อกก่อนก็ได้วางบล็อกบน block of redstone นะแล้ววาง hopper บน บล็อกที่เราวางเมื่อกี้นะแล้วก็ตีออกนะแล้วก็ กด control หรือเอ้ยกด shift หรือ control นะแล้วก็คลิกขวาไปที่ตูดนะตูดมันจะพุ่งเข้าหากันนะฮะให้ของมันวับไปวับมานะฮะวิธีการ test นะฮะว่ามันเข้ากันหรือยังนะฮะให้เอาบล็อกนี้ออกก่อนนะฮะแล้วก็โยนนะฮะ ทีนี้คุณก็จะเห็น สิ่งที่คุณโยนลงไปมันก็แวบไปแวบมานะครับอย่างนี้นะครับผมโอเคแล้วก็วางเหมือนเดิม โอเคต่อไปนะให้วางบล็อกออกมาข้างๆอย่างนี้สองบล็อกนะผม นะสามบล็อก นะผมเป็นตัว L อีกแล้วนะฮะแล้วทีนี้ก็วางบล็อกตรงนี้นะแล้วก็ต่อขึ้นมาแล้วก็ตีข้างล่างออกโอเคนะเอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะ รับบล็อกนะเสร็จแล้วก็ปัก redstone torch ตรงนี้นะฮะตรงนี้ แล้วก็วาง redstone ตรงนี้ แล้วก็วาง repeater ตรงนี้นะไม่ต้องปรับอะไรทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็ปรับวาง comparator นะให้มันตรวจจับที่บล็อกนี้นะก็คือให้ลูกศรมันทิ่มไปตรงนี้นะให้ output ของ comparator อยู่ตรงนี้นะผม เสร็จแล้วนะสำหรับวงจรนี้นะวิธีการใช้นะฮะให้เรา ใส่ใส่ถ้าสมมุติอ่ะอย่าใส่ไปก่อนนะฮะ ใส่ไปสมมติใส่ไปสองบล็อกปุ๊บปุ๊บ เด้ง ปุ๊บปุ๊บ อ๋อมันใส่ไม่ได้ <laughs> ลืมไป อ่าอ่าโอเคนะฮะสมมติใส่สองบล็อกนะฮะไอ้นี่ก็จะพุบเข้าไปนะตรงนี้ก็จะเป็นโบโบไว้นะ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะผมต่อไปนะครับเป็น input นะ input จะอยู่ที่บล็อกตรงนี้นะผมตรงนี้ สมมติเราจะเอาปุ่มมาทดสอบอ่ะปุ่ม ทดสอบกดได้นะกดปุ๊บ นะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ละ โอเคนะพิสูจน์มาแล้วนะผมก็ถ้าเกิดอ่ะสมมุติใส่ไว้แค่สองอันนะฮะ เราให้ไฟแก่มันนะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้นะผมตึ๊ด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 นะฮะก็ อย่าใส่สองอันนะฮะสมมติใส่สามอันนะฮะ มันก็จะ นะหายนะฮะอย่างน้อยสามอันนะสำหรับวงจรนี้นะครับผมแล้วก็มันสามารถใช้เป็น bus switch ได้ด้วยนะอย่างเช่น อ่า อ่าใช้เป็น bus switch ได้ด้วยนะครับผม อ่า แต่ถ้าเกิดสองอันก็เหมือนเดิมนะพุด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 นะฮะอย่างเช่นอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวนะฮะสักครู่ ปุ๊บ เนี่ยเป็น bus switch ได้ด้วยนะครับผม อ่าสมมติอันนี้นะฮะใส่อันนี้ผมใส่ delay ไว้สองอันนะฮะ แต่ก็งงๆอยู่ปุ๊บ อ่าฮะเป็นเหมือนกันนะครับผมโอเค ก็แนะนำว่าอย่างต่ำต้องสาม สาม item สามชิ้นขึ้นไป เออโอเคนะวิธีแก้ก็วางไว้อย่างนั้นโอเคนะฮะก็สามชิ้นนะฮะก็จะใช้งานได้ปกติ อ่าตรงนี้เป็น input นะฮะสามารถต่อไฟเข้าอย่างนี้ได้นะฮะ ต่อไฟเข้าอย่างนี้ได้นะ ดีดีดี อีอีเอาไว้ อ่าเป็นปุ่มดีกว่า อ่า อ่าสามารถใช้ไฟเข้าอย่างนี้ได้นะครับผม อ่า พยายามอย่าใช้เป็น redstone torch อย่างนี้ ตึ๊ด นะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะผมออก มันก็จะวุ่นวายไปหมดนะ แก้ก็เอานี่ออกปืดอย่างนี้นะฮะอย่าพยายามนะฮะพยายามอย่าใช้เป็นนี่นะไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้เป็นต้นนะใช้ใช้เป็นปุ่มแทน นะผมจะเป็นปุ่มหินหรือปุ่มไม้ก็ได้นะผมปึ๊บ นั่นว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วต้องไม่ได้ เออนะผมก็ให้ทางที่ดีที่สุดนะฮะใช้เป็น short pulse นะ short pulse อีกแล้ว short pulse เราจะมาลองกับ short pulse มั่งนะว่าได้หรือเปล่า ช short pulse เป็นไง เออนี่ไง อันนี้ไม่ต้อง อ่ะ มาลองกับ short pulse ได้เหมือนกันนะฮะ short pulse โอเคนะฮะใช้เป็น short pulse ก็ดีเหมือนกันนะใช้เป็น short pulse ก็จะทำเป็นปุ่มไม้ได้นะครับผมแต่ก็แต่ก็จะเปลือง ของนิดนึงเนาะ ปิดนะฮะก็ใช้ short pulse จะดีที่สุดนะครับผมโอเค ลองมาก็จะเป็นปุ่มหินนะฮะที่ใช้ได้นะครับผมแล้วก็ ไออะไรที่มันให้ไฟค้างอย่างเช่นรีเวอร์นี่อย่าไปใช้นะอย่างเช่น ไม่งั้นคุณก็ต้องรีบสับกลับให้เร็วฮะ ชึบไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ต้องสับกลับปุ๊บ อ่าสับกลับให้เร็วนะปั๊บปั๊บ ไม่งั้นจะเกิดอาการชักกระตุกแบบเมื่อกี้อีกนะครับโอเคนะก็สำหรับวงจรนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผม โอเคก็ลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ output output เนี่ยเราสามารถต่อได้สองทางนะครับคือทางนี้ปาบกับทางนี้นะครับผม ทดสอบด้วยประตูอีกอะอืมอืม เนี่ยนะฮะ ถ้ากดนี้มันจะเปิดสองประตู ไม่ใช่ละ เออเออ นะดูนะฮะ ตุ๊ดตุ๊ดนะครับผมสามารถเปิด output ได้สองทางนะฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะสองฝั่ง อ่าเดี๋ยวจะเป็น ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นี่ อ่ะ ไฟเข้าอยู่แล้ว เออดูนะฮะดูดูปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บมามันก็จะอย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่ใครจะทำเนาะได้หนึ่งสองสามทางนะ อ่า อ่าฮะ เนี่ยเป็น เป็นนั่นก็ได้นะเป็น bus switch ได้ปุ๊บนี่ bus switch นะครับผมโอเคนะก็หมดนะฮะสำหรับวงจรนี้นะครับผมก็ มีอีกวงจรหนึ่งฮะที่สามารถทำได้แบบนี้นะฮะ มันจะอยู่ตรงนู้นนะผมโอเคมันก็คือตรงนี้นั่นเอง นะผมก็วงจรการสร้างมีไม่ได้มันเล็กมากนะฮะมีแค่ ความกว้างนะฮะความยาวความมีความกว้างแค่หนึ่งบล็อกนะฮะ อ่าก็ดูได้ตามนี้นะฮะถ้าใครอยากทำนะผม สำหรับวงจรนี้ ไม่แน่ใจมันแตกต่างยังไงนะสมมติใส่ไปสอง ไอ้สองนี่มันมีปัญหาหน่อยนะฮะ กดดู ปึ๊บ ได้ไหมไม่ได้ โอเคนะฮะเหมือน delay สองนี่จะมีปัญหาหมดเลยนะครับผมเพิ่ม delay เข้าไป อันนี้ bug แล้วอันนี้ bug แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ bug แล้วนะฮะชิบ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 อ่ะ โอเคนะสำหรับวงจรนี้นะก็ดูไว้นะฮะอันนี้ปรับปรับขึ้นไว้นะอันนี้ปรับขึ้นนะฮะ อันนี้ไม่ต้องปรับอะไรนะครับผม ก็ดูไว้นะอันนี้เป็น sticky อันนี้เป็น piston สองตัวนะฮะแล้วก็ sticky piston หนึ่งตัวนะครับผม อันนี้ก็เป็น cauldron เอาไว้ใส่น้ำนะใส่น้ำไปด้วยนะวงจรจะได้แบบทำงานนะตรงนี้ตรวจจับนะผม ก็ไม่รู้นะฮะก็เอามาเพิ่มเพิ่มเสริมเสริมให้นะฮะโอเคนะฮะก็สำหรับวงจรนี้นะฮะเป็นของ อ่าเป็นของของของ Minecraft with Dummy นะครับผมอ่าก็ ลิงก์อยู่ด้านใต้นะครับได้ใต้คลิปนะอยู่ตรง description นะครับผมอ่าก็ถ้าชอบก็ like and subscribe นะครับผมก็ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถ Comment ได้ข้างล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย yeah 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 yeah.